ค่ำคืนหนึ่งคำพูดของคู่หมั้นฉันเหมือนมีดกรีดใจ เธออ้วนเกินไปใส่ชุดนี้ไม่ได้หรอกเขาพูดพร้อมหัวเราะ ฉันยืนหน้ากระจกห้องเงียบสนิทเหลือแค่เสียงหัวใจเต้นแรง น้ำตาไหลลงแก้มกลิ่นน้ำหอมเขาคลุ้งในอากาศ กรุงเทพเมืองที่ไม่เคยหลับกลายเป็นฉากหลังชีวิตฉัน ถนนสุขุมวิทคึกคักเสียงรถยนต์ดังผสมแตรรถดังก้อง กลิ่นควันไอเสียลอยมาผสมกับกลิ่นอาหารจากร้านข้างทาง ฉันเดินออกจากคอนโดหัวสมองมึนงงคำพูดเขายังวงเวียน เขาไม่รู้หรอกว่าคืนนั้นฉันตัดสินใจบางอย่าง หกเดือนต่อมาฉันจะทำให้เขาเสียใจ ฉันชื่อนุ่นอายุยี่สิบแปดชีวิตเคยธรรมดา คู่หมั้นฉันชื่อต้นเขาเป็นคนหล่อพูดจาดี เราคบกันสามปีฝันถึงงานแต่งงานสีขาว แต่คำพูดคืนนั้นเปลี่ยนทุกอย่างในตัวฉัน ฉันมองตัวเองในกระจกเงาสะท้อนดูแปลกตา ผิวซีดลงน้ำหนักขึ้นจริงอย่างเขาว่า กลิ่นกาแฟเย็นบนโต๊ะยังลอยมาจางๆ ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนดูรูปเก่า รูปคู่เรายิ้มกว้างตอนนี้ดูเหมือนภาพลวงตา ฉันวางโทรศัพท์ลงมือสั่นเล็กน้อย เช้าวันต่อมาฉันตื่นมาในห้องนอนมืด แสงแดดลอดม่านบางสาดลงพื้นไม้เงาเงา กลิ่นฝุ่นจางๆลอยจากพรมเก่า ฉันลุกขึ้นเดินไปหน้าตู้เสื้อผ้า ชุดเดรสสีแดงที่เขาเคยเยาะเย้ยยังอยู่ ฉันหยิบมันขึ้นมาสัมผัสผ้าเนียนนุ่ม เธอใส่ไม่ได้หรอกเสียงเขาดังในหัว ฉันยิ้มเยาะให้ตัวเองในกระจก วันนั้นฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ฉันจะพิสูจน์ว่าเขาคิดผิด สามเดือนแรกฉันออกกำลังกายทุกวัน ยิมกลิ่นเหงื่อคลุ้งอุปกรณ์เย็นเยียบใต้ฝ่ามือ เสียงลู่วิ่งดังหึงพนักงานยิ้มทักทาย ฉันลดน้ำหนักลงสิบกิโลตัวเบาขึ้น แต่ใจฉันหนักอึ้งด้วยความแค้น ต้นโทรมาบ้างแต่ฉันไม่รับสาย นุ่นทำอะไรอยู่ข้อความเขาส่งมา ฉันมองหน้าจอวางโทรศัพท์ลงเงียบๆ กลิ่นน้ำมันทอดจากร้านข้างยิมลอยมา ฉันเดินกลับคอนโดเหงื่อชุ่มหลัง เดือนที่สี่ฉันได้งานใหม่โดยบังเอิญ บริษัทใหญ่ย่านสาทรห้องทำงานแอร์เย็นฉ่ำ กลิ่นกระดาษปริ้นผสมกาแฟลอยในอากาศ ฉันเป็นเลขาผู้บริหารเริ่มต้นชีวิตใหม่ เจ้านายฉันชื่อคุณเอกอายุสี่สิบต้นๆ เขาเป็นคนนิ่งสุขุมแต่มีเสน่ห์ วันแรกที่เจอฉันสะดุดตาแววตาเขา ยินดีต้อนรับคุณนุ่น เขาพูดยิ้มยิ้ม น้ำเสียงทุ้มต่ำฟังแล้วใจเต้นแปลกๆ ฉันรู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวเขา ต้นยังไม่รู้ว่าฉันเปลี่ยนไปแค่ไหน เขาโทรมาไม่หยุดฉันเริ่มรำคาญ นุ่นทำไมไม่คุยกับฉันเขาถาม ฉันกดวางสายกลิ่นฝนลอยมาจากนอกหน้าต่าง ฟ้าครึ้มลงเมืองกรุงดูมืดมิด ฉันนั่งที่โต๊ะทำงานมองเอกแอบแอบ เขาก้มดูเอกสารแสงไฟตกกระทบหน้า ผิวเขาเนียนเรียบผมดำเงางาม ฉันเริ่มสงสัยเขาคนนี้เป็นใคร บางอย่างในตัวเขาดึงดูดฉันแปลกๆห้าเดือนผ่านไปฉันกลายเป็นคนใหม่ น้ำหนักลงอีกห้ากิโลผมยาวเงางาม ชุดเดรสแดงนั้นฉันลองใส่อีกครั้ง มันเข้ารูปแปะกระจกสะท้อนความมั่นใจ กลิ่นน้ำหอมใหม่ฉีดพรมลงตัว ฉันยิ้มให้ตัวเองหัวใจเต้นตื่นเต้น เอกเริ่มชวนฉันไปกินข้าวบ้าง นุ่นคุณเก่งมากเขาพูดวันหนึ่ง น้ำเสียงจริงใจฉันหน้าแดงนิดๆแต่ในใจยังมีเงาต้นตามหลอกหลอน คืนหนึ่งฉันฝันถึงต้นครั้งแรก เขาใส่สูทยืนในห้องมืดมิด นุ่นเธอหนีฉันไม่ได้เขาพูด ฉันตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว กลิ่นผ้าปูที่นอนชื้นๆลอยมา นาฬิกาบอกตีสามเมืองเงียบสงัด ฉันลุกไปดื่มน้ำมือสั่นนิดๆ แสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่างส่องเงาฉัน บางอย่างในฝันนั้นดูผิดปกติ ฉันเริ่มสงสัยต้นรู้ที่ฉันอยู่หรือเปล่า หกเดือนถึงวันงานกาล่าของบริษัท ฉันใส่ชุดเดรสแดงเดินเคียงข้างเอก ห้องจัดเลี้ยงหรูแสงไฟระยิบระยับ กลิ่นไวน์แพงผสมน้ำหอมลอยคลุ้ง เสียงดนตรีเบาๆดังจากมุมห้อง ฉันมองรอบตัวผู้คนยิ้มทักทาย เอกแตะไหล่ฉันเบาๆ คุณสวยมาก ฉันยิ้มตอบหัวใจเต้นแรงขึ้น แต่แล้วสายตาฉันหยุดที่มุมห้อง ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่เงียบๆ เขาสูงสูทดำสนิทผมปิดหน้า กลิ่นบุหรี่จางๆลอยมาจากเขา ฉันรู้สึกหนาวยะเยือกขึ้นทันที เอกถามนุ่นเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันส่ายหน้าแต่ตายังจ้องมุมนั้น ชายคนนั้นหันมาแสงไฟส่องหน้า หัวใจฉันหยุดเต้นวินาทีนั้นชัดเจน ไม่ใช่แค่ฝันต้นยืนอยู่ตรงนั้น เขามองฉันยิ้มเย็นชาแปลกๆ บางอย่างในแววตาเขาทำฉันกลัว คืนนั้นเริ่มต้นด้วยความมั่นใจของฉัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตร กลิ่นไวน์ในมือเริ่มฉุนขึ้นมา เสียงดนตรีดังกลบคำพูดรอบตัว ฉันหันไปหาเอกเขายังยิ้มอยู่ นุ่นคุณแน่ใจว่าไม่เป็นไรเขาถาม ฉันพยักหน้าแต่ใจสั่นไม่หยุด ต้นเดินเข้ามาใกล้ก้าวช้าๆ ฉันสัมผัสได้ถึงอันตรายบางอย่าง เรื่องนี้ยังไม่จบแน่นอนงานกาล่ายังคึกคักแต่หัวใจฉันเย็นเยือก ต้นยืนอยู่ตรงนั้นมองฉันด้วยรอยยิ้มแปลกๆ กลิ่นบุหรี่จากสูทเขาลอยมาจางๆ ฉันหันไปหาเอกขอไปห้องน้ำแป๊บหนึ่ง เขาพยักหน้าแสงไฟสะท้อนแก้วไวน์ในมือ ฉันเดินฝ่าฝูงชนเสียงหัวเราะดังรอบตัว กลิ่นน้ำหอมแพงผสมเหงื่อคลุ้งในอากาศ พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบใต้ส้นสูงฉัน ฉันมองกลับไปต้นยังยืนนิ่งอยู่ สายตาเขาติดตามฉันเหมือนเงาตามตัว ห้องน้ำเงียบสงัดกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดฉุนจมูก ฉันเปิดก๊อกน้ำมือสั่นนิดๆ น้ำเย็นไหลผ่านนิ้วช่วยให้ใจสงบลง กระจกสะท้อนหน้าฉันผิวซีดลงทันตา ทำไมเขามาอยู่ที่นี่ ฉันถามตัวเอง เสียงน้ำหยดดังก้องในห้องเงียบ ฉันเช็ดมือผ้าขนหนูหยาบกร้าน ประตูเปิดออกผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้า เธอยิ้มให้ฉันแต่ฉันไม่ตอบ ใจฉันจดจ่อที่ต้นคนเดียว ฉันเดินกลับไปในงานไฟสลัวลงกว่าเดิม กลิ่นอาหารค่ำลอยมาจากโต๊ะบุฟเฟ่ เสียงมีดกระทบจานดังแว่วๆ ฉันมองหาเอกเขายืนคุยกับแขก แต่สายตาฉันจับไปที่มุมห้อง ต้นหายไปแล้วราวกับไม่เคยอยู่ ฉันหยุดเดินหายใจติดขัดนิดๆ กลิ่นบุหรี่จางๆยังลอยในอากาศ เขาอยู่ใกล้ๆนี้ฉันสัมผัสได้ บางอย่างผิดปกติตั้งแต่เขาโผล่มา เอกเดินมาหาฉันนุ่นคุณดูไม่สบาย ฉันยิ้มฝืนแค่เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ เขาแตะแขนฉันมืออุ่นนุ่มนวล ไปนั่งพักกันไหม เขาชวนเบาๆ ฉันพยักหน้าเดินตามเขาไปโต๊ะ เก้าอี้หนังนิ่มกลิ่นเครื่องหนังลอยมา ฉันนั่งลงมองรอบตัวระวังระไว แสงไฟระยิบระยับสะท้อนแก้วคริสตัล เสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นจังหวะช้าๆ แต่ความรู้สึกหนาวยังไม่หายไป ผ่านไปสิบนาทีฉันเริ่มสงบลง เอกเล่าเรื่องงานหัวเราะเบาๆ กลิ่นไวน์แดงจากแก้วเขาลอยมา ฉันยิ้มตอบใจเริ่มคลายกังวล แต่แล้วโทรศัพท์ฉันสั่นในกระเป๋า ฉันหยิบขึ้นมาหน้าจอสว่างวาบ ข้อความจากเบอร์แปลกฉันเห็นเธอนะ หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นทันที ฉันมองรอบตัวแต่ไม่เห็นใคร กลิ่นควันบุหรี่กลับมาอีกครั้ง นุ่นเป็นอะไรเอกถามเสียงนุ่ม ฉันเก็บโทรศัพท์ไม่มีอะไรแค่เพื่อนแกล้ง เขาพยักหน้าแต่ตาดูไม่เชื่อ ฉันจิบไวน์กลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนขึ้น พื้นห้องเริ่มรู้สึกเย็นขึ้นมา ฉันลุกขึ้นขอไปสูดอากาศหน่อยนะคะ เอกยิ้มอย่านานนะผมรออยู่ ฉันเดินออกไปฝากคนที่เต้นรำ กลิ่นเหงื่อผสมน้ำหอมแทบหายใจไม่ออก ประตูระเบียงเปิดออกลมเย็นพัดมา นอกระเบียงมองเห็นกรุงเทพยามค่ำ ตึกสูงระยิบระยับแสงไฟสว่างไกลสุดตา กลิ่นฝุ่นเมืองผสมลมเย็นลอยมา ฉันยืนพิงราวใจยังเต้นไม่หยุด ข้อความนั้นวนในหัวฉันเห็นเธอ ต้นรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ ฉันหันไปมองเงาในกระจกประตู เงาคนยืนอยู่ไกลๆมองมาทางฉัน กลิ่นบุหรี่ลอยมาอีกครั้งชัดเจนขึ้น ฉันหันขวับแต่ไม่มีใครอยู่ ฉันเดินกลับเข้าไปในงานหัวสมองมึนงง แสงไฟในห้องดูสว่างจ้าผิดปกติ กลิ่นอาหารเริ่มทำให้ฉันคลื่นไส้ ฉันมองหาเอกเขายังนั่งที่โต๊ะ แต่สายตาฉันจับไปที่บางอย่าง ซองบุหรี่วางอยู่บนเก้าอี้ว่าง ฉันหยิบขึ้นมากลิ่นยาสูบแรงขึ้น ข้างซองมีตัวอักษรเขียนถึงนุ่น หัวใจฉันหยุดเต้นวินาทีนั้นชัดเจน ต้นไม่ได้มาแค่ดูเขาต้องการอะไร ฉันหันไปบอกเอกฉันต้องไปเดี๋ยวนี้ เขาดูงงเกิดอะไรขึ้นนุ่น ฉันส่ายหน้าเรื่องส่วนตัวขอโทษนะคะ ฉันหยิบกระเป๋าเดินออกจากห้อง กลิ่นไวน์ยังติดตัวฉันอยู่ ลิฟต์เปิดออกเสียงเครื่องยนต์ดังเบาๆ ฉันกดชั้นล่างมือสั่นไม่หยุด กลิ่นน้ำยาขัดพื้นลอยในลิฟต์ ประตูปิดลงเงียบสนิทวินาทีหนึ่ง แล้วโทรศัพท์ฉันสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่เธอหนีฉันไม่ได้หรอก ฉันกดลบข้อความหายใจถี่ขึ้น ลิฟต์หยุดชะงักไฟกระพริบสองครั้ง กลิ่นควันจางๆลอยเข้ามาในลิฟต์ ฉันกดปุ่มฉุกเฉินแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประตูเปิดออกชั้นลานจอดรถมืด แสงไฟจากถนนส่องเข้ามาไกลๆ กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยคลุ้งในอากาศ ฉันก้าวออกไปเสียงส้นสูงดังก้อง แล้วเงาคนยืนอยู่ข้างเสา เขาสูงใส่สูทดำหน้าในเงามืด กลิ่นบุหรี่ชัดเจนจนแทบสำลัก ฉันหยุดเดินหัวใจเต้นแรงขึ้น ต้นใช่ไหม ฉันถามเสียงสั่น เขาไม่ตอบแค่ยิ้มมุมปาก แสงไฟจากรถสาดมาที่หน้าเขา ฉันเห็นชัดเจนต้นยืนอยู่จริง นุ่นฉันคิดถึงเธอเขาพูด น้ำเสียงเย็นชาฟังแล้วขนลุก เขาก้าวเข้ามาฉันถอยหลัง ทำไมมาที่นี่ ฉันถามเสียงแข็ง เขาหัวเราะเธอเปลี่ยนไปเยอะนะ กลิ่นลมหายใจเขาผสมแอลกอฮอล์ ฉันมองตาเขามีอะไรแปลกๆ ต้นไปจากฉันเธอฉันขอ เขาไม่ขยับแค่จ้องหน้าฉัน มือเขาค่อยๆยื่นบางอย่างมา กระดาษสีขาวพับครึ่งกลิ่นหมึกจางๆ ฉันรับมามือสั่นเปิดออก ข้อความสั้นเธอเป็นของฉันตลอดไป ฉันมองหน้าเขาหัวสมองว่างเปล่า กลิ่นคอนกรีตเย็นๆลอยรอบตัว เสียงรถดังไกลๆจากถนนด้านนอก นี่มันอะไร ฉันถามเขา เขายิ้มคำสัญญาของเราไง ฉันฉีกกระดาษขว้างลงพื้น ฉันจบกับเธอแล้ว ฉันพูด เขาหยุดยิ้มหน้าเปลี่ยนทันที แววตาเขาดูดุร้ายขึ้นมา ฉันรู้สึกถึงอันตรายชัดเจน เขาก้าวเข้ามาใกล้ฉันถอยไปอีก กลิ่นบุหรี่ผสมเหงื่อฉุนขึ้นมา ต้นหยุดเดี๋ยวนี้นะฉันตะโกน เขาไม่ฟังเดินต่อมาช้าๆ ฉันหันหลังวิ่งไปที่บันได เสียงฝีเท้าเขาดังตามหลังมา หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก กลิ่นฝุ่นจากบันไดลอยเข้าจมูก ฉันวิ่งลงไปชั้นล่างมืดมิด แล้วเสียงเขาเงียบไปกระทันหัน ฉันหยุดหันกลับไปไม่มีใครอยู่ กลิ่นบุหรี่จางลงเหลือแค่ฝุ่น ฉันยืนนิ่งหายใจหอบทีๆ โทรศัพท์สั่นอีกครั้งในกระเป๋า ฉันหยิบขึ้นมาหน้าจอสว่างขึ้น ข้อความใหม่เรายังไม่จบกัน หัวใจฉันตกไปที่ตาตุ่ม บางอย่างในตัวต้นเปลี่ยนไปจริงๆ ฉันสัมผัสได้ถึงความมืดในเขา เรื่องนี้เริ่มน่ากลัวเกินคาดฉันยืนอยู่ชั้นล่างหัวใจเต้นระส่ำ กลิ่นฝุ่นจากบันไดยังคลุ้งในจมูก เสียงฝีเท้าต้นหายไปนานแล้ว ฉันมองรอบตัวลานจอดรถมืดสนิท แสงไฟจากถนนสาดเข้ามาไกลๆ กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยมาจางๆ โทรศัพท์ในมือยังสว่างข้อความน่ากลัว เรายังไม่จบกันคำพูดบนในหัว ฉันเดินไปที่รถมือสั่นกดกุญแจ ประตูรถเปิดเสียงดังแกรกในความเงียบ ฉันขึ้นรถล็อกประตูทันที กลิ่นเบาะหนังเก่าผสมน้ำหอมรถ ฉันสตาร์ทเครื่องเสียงเครื่องยนต์ดังหึ่ง ไฟหน้ารถสว่างส่องลานจอดรถว่างเปล่า ฉันมองกระจกหลังไม่มีเงาต้น แต่ความรู้สึกถูกจ้องยังไม่หาย กลิ่นบุหรี่จางๆติดเสื้อฉันมา ฉันขับรถออกไปถนนสุขุมวิทสว่างไสว แสงไฟนีออนสะท้อนกระจกรถเปียกฝน ฉันเหยียบคันเร่งหัวใจยังเต้นแรง ขับไปได้สิบกิโลฉันเริ่มสงบลง กลิ่นฝนลอยมาจากหน้าต่างที่แง้ม ถนนเปียกชุ่มเสียงยางรถดังแฉะๆฉันเปิดวิทยุเสียงข่าวดังขึ้น พบศพหญิงสาวในซอยลึกเมื่อคืน ฉันชะงักมือเกือบหลุดจากพวงมาลัย กลิ่นเหงื่อเย็นๆซึมออกจากตัว ข่าวบอกต่อถูกแทงหลายแผลยังไม่ระบุตัว ฉันปิดวิทยุหัวสมองเริ่มปั่นป่วน บางอย่างในข่าวนั้นดูคุ้นๆ ฉันถึงคอนโดห้องเงียบเหมือนเดิม กลิ่นน้ำยาซักผ้าลอยจากโซฟา ฉันวางกระเป๋าเดินไปที่หน้าต่าง มองลงไปถนนด้านล่างว่างเปล่า แสงจันทร์สาดส่องเงาตึกทอดยาว ฉันเปิดไฟห้องสว่างขึ้นทันตา กลิ่นกาแฟเก่าจากแก้วยังลอยมา ฉันนั่งลงโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง หน้าจอขึ้นเบอร์แปลกฉันลังเล แต่สุดท้ายฉันกดรับสายเงียบๆ นุ่นเธอถึงบ้านแล้วใช่ไหม เสียงต้นดัง ฉันชะงักหายใจติดขัดทันที กลิ่นฝุ่นจากพรมเก่าฉุนขึ้นมา ต้นเธออยู่ไหน ฉันถามกลับ เขาหัวเราะใกล้กว่าที่เธอคิด ฉันลุกพรวดมองไปรอบห้อง เงาหลังม่านขยับเล็กน้อย หรือฉันตาฝาด หยุดตามฉันสักทีฉันตะโกน เขานิ่งไปวินาทีนั้นเงียบสนิท แล้วสายตัดไปกลิ่นเหงื่อฉันแรงขึ้น ฉันวิ่งไปล็อกประตูหัวใจเต้นโครมคราม กลิ่นเหล็กจากลูกบิดเย็นเยียบ ฉันหยิบมีดจากครัวมือสั่นนิดๆ ใบมีดสะท้อนแสงไฟสว่างวาบ ฉันเดินไปที่ม่านกลั้นหายใจไว้ กลิ่นฝนจากนอกหน้าต่างลอยเข้ามา ฉันกระชากม่านออกไม่มีอะไรอยู่ ถนนข้างล่างเงียบแสงไฟส่องว่าง แต่แล้วฉันเห็นรอยเท้าบนพื้น รอยเปียกๆกลิ่นโคลนจางๆลอยมา ฉันก้มดูรอยเท้าชัดเจนเกินไป หัวใจฉันหล่นวูบใครเข้ามาได้ กลิ่นน้ำฝนติดพื้นไม้เปียกชื้น ฉันตามรอยไปห้องนอนมืดมิด ประตูแง้มอยู่เสียงลมพัดเบาๆ ฉันผลักประตูกลิ่นบุหรี่ชัดเจน ไฟในห้องกระพริบสองครั้งแล้วดับ ฉันเปิดไฟใหม่ห้องสว่างขึ้น เตียงยับยุยี่ผ้าห่มกองพื้น มีจดหมายวางอยู่บนหมอนฉัน ฉันหยิบจดหมายกระดาษชื้นนิดๆ กลิ่นหมึกจางๆลอยจากตัวหนังสือ เธอหนีไม่ได้ฉันรู้ทุกอย่าง ลายมือต้นชัดเจนฉันตัวแข็งทื่อ กลิ่นบุหรี่ติดปลายนิ้วจากกระดาษ ฉันหันขวับเสียงฝีเท้าดังหลังประตู ฉันคว้ามีดแน่นวิ่งไปที่ครัว กลิ่นน้ำมันทอดเก่าลอยในอากาศ ฉันซ่อนตัวหลังเคาน์เตอร์หายใจถี่ และประตูหน้าบ้านดังกริกเบาๆ ฉันแอบมองประตูเปิดช้าๆ กลิ่นฝนแรงขึ้นลมพัดเข้ามา เงาคนยืนอยู่แสงจันทร์ส่องหลัง นุ่นฉันรู้ว่าเธออยู่เสียงต้น ฉันกำมีดแน่นหัวใจเต้นจนเจ็บ เขาก้าวเข้ามารองเท้าเปียกชุ่ม กลิ่นโคลนผสมบุหรี่ลอยตามมา ออกไปเดี๋ยวนี้ฉันตะโกนลุกขึ้น เขาหยุดเดินมองฉันนิ่งๆ แววตาเขาเย็นชาเกินมนุษย์ นุ่นเธอเป็นของฉันเขาพูด กลิ่นลมหายใจเขาผสมแอลกอฮอล์ ฉันยกมีดขึ้นอย่าเข้ามานะ เขายิ้มเธอไม่กล้าหรอก ฉันถอยหลังเท้าเหยียบพื้นเปียก กลิ่นเหงื่อฉันผสมฝนในห้อง เขาเดินเข้ามามือยื่นมาหาฉัน ฉันเหวี่ยงมีดไปเขาหลบได้ทัน มีดตกพื้นเสียงดังแกรงก้อง เขาจับแขนฉันแรงจนเจ็บ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ฉันดิ้นสุดแรง กลิ่นบุหรี่จากตัวเขาทำฉันสำลัก เขากระชากฉันไปที่โซฟา ฉันล้มลงกลิ่นผ้าชื้นๆลอยขึ้น เธอหนีไปกับมันไม่ได้เขาพูด ฉันชะงักมันคือใคร เขาหัวเราะเจ้านายเธอไงล่ะ กลิ่นฝุ่นจากโซฟาคลุ้งเมื่อฉันขยับ เอกไม่เกี่ยวฉันโต้กลับ แววตาเขาเปลี่ยนดูร้ายขึ้นทันตา เธอโกหกเขาตะคอกใส่หน้า กลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนจนน้ำตาไหล เขากดไหล่ฉันลงน้ำหนักมากขึ้น ฉันดิ้นแต่แรงเขาเยอะเกิน กลิ่นเลือดจางๆลอยมาจากเขา ฉันมองมือเขามีรอยแดงเปื้อน นี่อะไรฉันถามเสียงสั่น เขาหยุดชะงักมองมือตัวเอง แล้วยิ้มของขวัญสำหรับเธอ หัวใจฉันหยุดเต้นวินาทีนั้นชัดเจน ฉันผลักเขาเต็มแรงล้มไปข้างๆ กลิ่นโคลนจากรองเท้าติดพื้นห้อง ฉันวิ่งไปที่ประตูเปิดสุดบาน ฝนตกหนักเสียงดังซ่าๆข้างนอก ฉันวิ่งลงบันไดเท้าเปียกชุ่ม กลิ่นน้ำฝนเย็นฉ่ำล้างกลิ่นบุหรี่ ฉันหันกลับไปต้นยืนที่ระเบียง เขามองลงมาแววตาไม่ใช่คน นุ่นกลับมาเขาตะโกนลั่น ฉันวิ่งต่อไปหัวใจแทบหลุดอก ถนนข้างนอกมืดแสงไฟสลัวสลัว กลิ่นน้ำท่วมขังลอยจากท่อระบาย ฉันหยิบโทรศัพท์โทรหาเอก เอกช่วยฉันด้วยฉันร้อง กลิ่นฝนผสมเหงื่อฉุนในจมูก นุ่นอยู่ไหนเขาถามตื่นตระหนก หน้าคอนโดเร็วๆฉันตอบ เสียงฝนกลบคำพูดฉันไปครึ่งหนึ่ง ฉันมองกลับไปต้นหายไปแล้ว แต่กลิ่นบุหรี่ยังตามฉันมา ฉันยืนตัวเปียกฝนตกไม่หยุด กลิ่นดินโคลนลอยจากพื้นถนน ไฟหน้ารถสว่างไกลๆขับเข้ามา ฉันโบกมือเสียงลมพัดแรงขึ้น รถหยุดลงกระจกลงช้าๆ กลิ่นน้ำหอมผู้ชายลอยออกมา นุ่นขึ้นมาเสียงเอกดัง ฉันเปิดประตูกลิ่นหนังรถอุ่นๆ ฉันมองหน้าเขาหัวใจยังสั่น ต้นมันบ้าไปแล้วฉันพูด เขาขับรถออกไปฝนซาดังนอกหน้าต่าง กลิ่นน้ำฝนติดเสื้อฉันไม่หาย เล่าให้ฟังหน่อยเขาขอเบาๆ ฉันหายใจลึกกลิ่นเลือดยังติดจมูก เขามีเลือดที่มือฉันบอก เอกชะงักมองหน้าฉันทันที เลือดของใครเขาถามเสียงต่ำ ฉันส่ายหน้าฉันไม่รู้ กลิ่นบุหรี่จางๆลอยในรถ บางอย่างในคืนนี้เปลี่ยนไปตลอดกาลรถของเอกพุ่งไปในฝนตกหนัก กลิ่นน้ำฝนเปียกชื้นติดเสื้อฉัน เสียงยางรถดังแฉะๆบนถนน ฉันนั่งตัวสั่นมองหน้าต่างมืด ต้นมีเลือดที่มือฉันพูดซ้ำ เอกขมวดคิ้วเธอแน่ใจหรือ กลิ่นน้ำหอมเขาในรถคลายความกลัว ฉันพยักหน้าฉันเห็นชัดเจน ไฟถนนสาดสว่างเป็นจังหวะผ่านกระจก เขาขับเงียบใบหน้าเคร่งขรึม เราจะไปไหนฉันถามเบาๆ ที่ปลอดภัยเขาตอบสั้นๆ กลิ่นหนังจากเบาะรถอุ่นขึ้น ฝนซาดังนอกหน้าต่างไม่หยุด ฉันมองมือตัวเองรอยแดงจางๆ กลิ่นบุหรี่จากต้นยังติดนิ้ว เขาไม่ปกติแล้วฉันบอก เอกหันมองเธอหมายถึงอะไร ฉันหายใจลึกแววตาเขาเปลี่ยนไป รถเลี้ยวเข้าซอยเงียบมืดสนิท รถหยุดหน้าบ้านหลังเล็กเก่าๆ กลิ่นไม้ชื้นลอยจากโครงบ้าน ฝนเบาลงเสียงหยดน้ำดังติ่งๆ ที่นี่ที่ไหนฉันถามงงๆ บ้านลุงฉันไม่มีใครรู้ ฉันลงจากรถเท้าเหยียบพื้นโคลน กลิ่นดินเปียกฉ่ำลอยขึ้นมา เอกนำทางเข้าไปประตูไม้ดังเอียด ห้องมืดกลิ่นฝุ่นเก่าคลุ้ง เขาจุดตะเกียงแสงส้มสว่างวาบ ฉันนั่งลงโซฟาเก่าส่งกลิ่นชื้น เล่าทั้งหมดให้ฟังเขาขอ กลิ่นน้ำมันตะเกียงลอยในอากาศ ฉันเริ่มเล่าตั้งแต่งานกาล่า ต้นตามฉันมาดูแปลกๆ เอกฟังเงียบมือกำแน่นขึ้น แล้วเลือดนั่นล่ะเขาถาม ฉันกลืนน้ำลายฉันไม่รู้จริงๆ กลิ่นเหงื่อเย็นๆซึมจากตัวฉัน บางอย่างในใจบอกว่าไม่ดี โทรศัพท์ฉันสั่นหน้าจอสว่างขึ้น กลิ่นฝุ่นจากพื้นไม้ลอยเมื่อขยับ เบอร์แปลกอีกแล้วฉันบอก เอกยื่นมือให้ฉันดูหน่อย ฉันส่งให้ข้อความสั้นๆปรากฏ เธออยู่กับมันฉันรู้แล้ว หัวใจฉันหล่นวูบกลิ่นเลือดเก่าๆ ต้นรู้ได้ยังไงฉันถาม เอกมองหน้าฉันเขาตามเรามา หน้าต่างดังกริกลมพัดเข้ามา ฉันลุกพรวดกลิ่นฝนแรงขึ้น เขาอยู่ใกล้ๆนี้ฉันพูด เอกคว้ามือฉันซ่อนตัวเดี๋ยวนี้ เราวิ่งไปห้องหลังบนพื้นเย็น กลิ่นไม้ผุจากผนังเก่าฉุนจมูก เขาดึงตู้มาบังประตูเงียบๆ เสียงฝีเท้าดังจากนอกบ้าน กลิ่นบุหรี่ลอยเข้ามาชัดเจน ฉันกลั้นหายใจหัวใจเต้นโครมคราม นุ่นออกมาเสียงต้นดังไกล ประตูหน้าบ้านดังโครมถูกเตะเข้า กลิ่นโคลนเปียกตามฝีเท้าเขา ฉันรู้ว่าเธออยู่เขาตะโกน เอกกระซิบเงียบไว้ฉันจัดการ ฉันพยักหน้ากลิ่นเหงื่อผสมฝน เสียงต้นเดินเข้ามาช้าๆชัดเจน กลิ่นบุหรี่แรงขึ้นทุกก้าว ฉันมองผ่านรอยแตกตู้เห็นเงาเขา เขาถืออะไรบางอย่างสะท้อนแสงตะเกียง หัวใจฉันหยุดเต้นมันคือมีด นุ่นอย่าทำให้ฉันโกรธเขาพูด กลิ่นแอลกอฮอล์ลอยจากลมหายใจเขา เอกขยับตัวหยิบไม้จากพื้น ฉันส่ายหน้าอย่ามันอันตราย เขาไม่ฟังก้าวไปข้างหน้า กลิ่นฝุ่นพุ่งขึ้นเมื่อตู้ขยับ ต้นหันขวับมองมาทางเรา เจ้านายดีๆมาช่วยงั้นเหรอ เขายิ้มเย็นกลิ่นเลือดจางๆลอยมา ฉันเห็นชัดมีดเปื้อนแดง เอกพุ่งเข้าใส่ไม้ฟาดไปที่เขา กลิ่นไม้เก่าผสมเลือดคลุ้งทันที ต้นล้มลงมีดหลุดจากมือ ฉันวิ่งออกมาหัวใจเต้นระสำ เอกเขาเป็นยังไงฉันถาม กลิ่นฝนพัดเข้ามาล้างกลิ่นคาว เขาก้มดูหมดสติแต่ยังหายใจ ฉันมองหน้าเขารอยเปื้อนที่มือ นี่เลือดใครฉันชี้ถาม เอกเงียบไปหน้าเปลี่ยนสี นุ่นมีอะไรต้องบอกเธอเขาพูด กลิ่นตะเกียงเริ่มฉุนในจมูก ฉันถอยหลังบอกอะไร เขาหายใจลึกฉันรู้จักต้นดี หัวใจฉันชะงักกลิ่นฝุ่นแรงขึ้น รู้จักยังไงฉันถามเสียงสั่น เขาเคยทำงานให้ฉันเขายอมรับ กลิ่นบุหรี่จากต้นยังลอยอยู่ แล้วทำไมไม่บอกฉันตะโกน เขามองตาฉันเพราะฉันสั่งเขา ฉันตัวแข็งทื่อห้องหมุนรอบตัว กลิ่นเลือดเก่าจากต้นชัดเจนขึ้น สั่งอะไรฉันถามน้ำตาคลอ ให้กำจัดคนที่ขวางทางเขาตอบ กลิ่นฝนผสมเหงื่อฉันแทบหายใจไม่ออก คนที่ขวางทางคือใครฉันขอ เขาชี้ต้นแต่เขาเสียสติไป ฉันมองต้นนอนนิ่งมีดข้างตัว แล้วเลือดนี่ฉันชี้มีดเขา ไม่ใช่ของฉันเอกพูดหนักแน่น ฉันหยิบโทรศัพท์กลิ่นหมึกจากข้อความ ฉันต้องแจ้งตำรวจฉันบอก เอกคว้ามือฉันรอแป๊บก่อน กลิ่นน้ำหอมเขาผสมฝุ่นในอากาศ ทำไมต้องรอฉันดึงมือออก เพราะเรื่องมันซับซ้อนเขาอธิบาย ฉันส่ายหน้าฉันไม่เชื่อเธอแล้ว กลิ่นโคลนจากพื้นลอยขึ้นอีก ฉันกดโทรออกเสียงสัญญาณดัง แล้วไฟตะเกียงดับลงกระทันหัน ห้องมืดสนิทกลิ่นควันจางๆลอย นุ่นฟังฉันก่อนเอกขอ ฉันถอยไปอย่าเข้ามา เสียงฝีเท้าต้นขยับเบาๆ กลิ่นเลือดแรงขึ้นเขาตื่นแล้ว ฉันหันขวับเห็นเงาเขาลุก นุ่นเธอทรยศฉันเขาพูด กลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนจากปากเขา ฉันวิ่งไปที่ประตูฝนซ่าดัง ต้นคว้ามีดพุ่งตามฉันมา ฉันวิ่งออกไปถนนเปียกชุ่ม กลิ่นน้ำท่วมขังลอยจากพื้น เสียงฝีเท้าเขาดังไกลขึ้น นุ่นหยุดเขาตะโกนลั่น ฉันสะดุดล้มกลิ่นโคลนคลุ้งจมูก เขายืนเหนือฉันมีดส่องแสงฝน เธอเลือกมันไม่ใช่ฉันเขาพูด กลิ่นเลือดเก่าจากมีดฉุนขึ้น ฉันกรีดร้องหยุดเดี๋ยวนี้ แล้วไฟไซเรนดังไฟแดงสว่าง ตำรวจวิ่งมาล้อมตัวต้นไว้ กลิ่นยางรถตำรวจลอยในฝน วางมีดลงเสียงตะโกนดัง ต้นหยุดชะงักมองฉันนิ่งๆ นุ่นเธอทำฉันพังเขาพูด มีดตกพื้นเสียงดังแกร้งท่ามกลางฝน ตำรวจจับเขาใส่กุญแจมือ กลิ่นเหล็กเย็นจากกุญแจลอยมา ฉันลุกขึ้นตัวเปียกสั่นเทา เอกเดินมานุ่นเธอปลอดภัยแล้ว ฉันหันมองเขากลิ่นฝนยังติดตัว ปลอดภัยจริงหรือฉันถามกลับ เขานิ่งไปแววตาดูผิดปกติ ตำรวจเดินมาหาคุณนุ่นใช่ไหม ฉันพยักหน้ากลิ่นโคลนติดมือ เราพบศพหญิงในซอยใกล้ๆ หัวใจฉันชะงักศพใคร เลขาของคุณเอกหายไปเมื่อคืน กลิ่นเลือดเก่าจากต้นผุดในหัว ฉันหันไปเอกยิ้มเย็นชา เธอคือคนต่อไปเขากระซิบ กลิ่นน้ำหอมเขากลายเป็นพิษ ฉันชะงักตำรวจคว้าแขนเขา คุณเอกคุณถูกจับเสียงดัง เขาหัวเราะนุ่นเธอชนะ กลิ่นฝนล้างทุกอย่างแต่ไม่ล้างใจ ต้นมองฉันแววตาว่างเปล่า ฉันรักเธอนะ เขาพูดสุดท้าย ฉันยืนนิ่งฝนตกหนักลงมา ทั้งหมดนี้เริ่มจากคำดูถูก